มาจากไหนเหรอ เธอเดินมาจากไหนเหรอ
มาจากร้านข้าวนะพอดีมีผู้ชายไปทิ้งไว้
ผู้ชายคนนั้นน่ะ เอาเราไปทิ้งไว้เขาเดินมาจากไกลมากเลยตั้งแต่ตรงนู้น
ผู้ชายคนนั้นน่ะ
เขาก็เอาพวกเราไปทิ้งไว้ที่ร้านแล้วเขาก็ทิ้งพวกเราไปเลย <laughs> เรางอนเธอแล้วนะเราจะไม่เล่นกับเธอแล้วนะ <laughs>
เราก็จะไม่เล่นเหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราจะไม่ไปกับเธอแล้วนะผู้ชายน่ะ
นั่นนั่นนั่นอ้ายจี้ตูดมาแล้วนะ
<laughs> ผู้ชายคนนี้นะ
เอาไปเร็วเข้าเดินไปเข้าไปอย่างนี้มันดูไม่ดี
เราจะไม่ เขาทิ้งเราไป
เล่นบทงอนก่อนเล่นบทงอนก่อน
เออเลี้ยงข้าว
ดูสิ
โอ้
นั่งหน้าสองคนเลยได้ไหมเนี่ย
มาเร็วได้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 
ไม่ได้ จะคุยกับใคร
ได้มาเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยทำไมโอ้
ได้ โอ้
โอ้มาเถอะมาเถอะ
ทำไมคุณทิ้งพวกหนูไว้ล่ะ
เออมาเถอะมาเถอะโอ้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 
เดี๋ยวมันปิดไม่ได้แป๊บนึง
คิดได้ไหม
โอ้โอ้
ทำไมครูทิ้งพวกหนูไว้ล่ะ
มันปิดไม่ได้
เอาไปขับเข้ามา ได้ยังไม่ได้
เดี๋ยว มันต้องนั่งคนละครึ่ง
ยังไม่เออโครงการคนละครึ่ง
เออมันต้องสลับ
คนละครึ่ง
ได้แล้ว
ทำไมครูทิ้งพวกหนูไว้ล่ะ
คุณทิ้งพวกหนูไว้ทำไมเรา
ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทอดด้วย
โอ้
ไม่มีน้ำมัน
แค่พวกเราอยากจะไปเจอ
แค่เรียกคุณพ่อนิดเดียวก็ทิ้งไว้แล้วเนี่ย
แค่เรียกคุณพ่อก็ไม่เอาแล้วเราแล้วเหรอ
สภาพมันไม่น่าดู สภาพมันยับเยินอยู่
หมายถึงบ้าน
หมายถึงบ้านเหรอคะ
ใช่
ครูต้องตบมุกสิ
เออเนาะ
ครูเอาใหม่ตัด
หมายถึงบ้านเหรอคะ
มาถึงบ้านแล้วคะทำไงดีฮะ
ลูกชายครู เอาใหม่ตัดตรงนี้ตัดทิ้งนะคะ
มันไม่ใช่ลูกชายมันเป็นลูกสาว
ไปนั่งกินอยู่ไหนดีนั่งกินอยู่บ้านเขียวก็ได้ไป ถ้าเข้าไปนั่งกินในห้องสมุดมันเป็นกลิ่น
แต่ว่า